มานี มออามา นออีนี มานะ มออามา นออะนะ จะปะ จออะจะ ปออะปะ กะทะ กออะกะ ทออะทะ มะระ มออะมะ รออะระ อะไร ออะอะ รอไอไร จะไป จออะจะ ปอไอไป จะดู จออะจะ ดออูดู ชะนี ชออะชะ นออีนี ดูใจ ดออูดู จอไอใจ ไถนา ถอไอไถ นออานา หาเหา หออาหา หอเอาเหา ในเตา นอไอใน ตอเอาเตา เอาใจ อเอาเอา จอไอใจ มีเงา มออีมี งอเอาเงา เสาโต สอเอาเสา ตอโอโต จะดูงู จออะจะ ดออูดู งออูงู จะดูปู จออะจะ ดออูดู ปออูปู จะดูกา จออะจะ ดออูดู กออากา ถูกะทะ ถออูถู กออะกะ ทออะทะ เถามะระ ถอเอาเถา มออะมะ รออะระ เอาอะไร อเอาเอา ออะอะ รอไอไร อาจะไอ ออาอา จออะจะ อไอไอ เขาไถนา ขอเอาเขา ถอไอไถ นออานา ไถไปไวไว ถอไอไถ ปอไอไป วอไอไว วอไอไว เอาขาถู อเอาเอา ขออาขา ถออูถู เอาใจเขา อเอาเอา จอไอใจ ขอเอาเขา เดาดูที ดอเอาเดา ดออูดู ทออีที หาเสามา หออาหา สอเอาเสา มออามา ในนาเรา นอไอใน นออานา รอเอาเรา เอาใจเรา อเอาเอา จอไอใจ รอเอาเรา มาดีดี มออามา ดออีดี ดออีดี สีเทาเทา สออีสี ทอเอาเทา ทอเอาเทา เกาไวไว กอเอาเกา วอไอไว วอไอไว ไปดูปู ปอไอไป ดออูดู ปออูปู ในรูงู นอไอใน รออูรู งออูงู